สบายดีพี่น้อง มื้อนี้
ສະບາຍດີທຸກຄົນ
มาเฮือนแม่ขาว
ມື້ນີ້ເຮົາກໍມາຮອດສະຫວັນແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ ກຳລັງມາຮອດເຊໂນ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງ <laughs> ເຮັດຫຍັງລະບັດນີ້? ເດັດຜັກ.
เด็ดผักเอาไปใส่แกงเห็ด
ເດັດຜັກເພື່ອໄປກິນກັບແກງເຫັດເດີ້ທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮົາຊື້ເຫັດຢູ່ຕາມທາງມາເນາະ. ນີ້ເດ້ ຄຸນຍາຍກໍດີ ຢູ່ເຮືອນເຈ້ຂາວເນາະ ຢູ່ເຊໂນ ແລ້ວກໍເຮົາກຳລັງຈະເດີນທາງໄປເຮືອນ. ມື້ນີ້ຊິມີເມນູພິເສດເດີ້ ມື້ນີ້ເພິ່ນຈະມີແກງເຫັດແກງຫອຍ. ຜັກອີ່ຕູ່ ເພິ່ນວ່າລັກເອົາຜັກອີ່ຕູ່
มีแต่ว่า
ไปดิ ไปเอาไก่ปะ
คุณย่าเข้าห้องน้ำเลยนะคะ
เข้าไปแบบ
เข้าแล้ว มันหนีไม่มี
ບໍ່ວ່າຊິຮອດບ້ານກໍບໍ່ຮอดຈັກເທື່ອເນາະ ແວະຫັ້ນແວະນີ້ຢູ່ ເຮົາກໍໄດ້ແວະໄປຫຼາຍຮອບຂະໜາດເລີຍ.
ອ້າຍ ນ້ອງຝາກເອົາໃສ່ຖົງເຫັດໃຫ້ແດ່ນີ້.
ບໍ່ພໍບໍ່ຊັ້ນ?
โอ้ย อยู่เฮือนก็มี
ไก่ก็ไปตักเห็ด
ลุง
เอาไก่เนี่ย
ค่ะ
เอากี่ตัว
เดี๋ยวขอเบอร์โทรขอบคุณย่า อันนี้ก็คือ
ກຳລັງຊິຊື້ໄກ່ເມືອຕ້ອນແມ່ເນາະທຸກຄົນ. ມາເຊໂນຕ້ອງມາແວະຮ້ານເຈ້ຂາວນະທຸກຄົນ.
ลงมาบ่
ລົງມາແລ້ວ.
ตื่นแล้ว
ปิ้งหาใหญ่
หลาย เอาตัวนี้ 100,000 เออ 100,000 ก็ได้ เอาเมือบ่
ຮອດເຊໂນແລ້ວ ເຮົາກໍໄປຊື້ປີ້ງໄກ່ທຸກຄົນ ຮ້ານເຈ້ຂາວເນາະ. ເຈ້ຂາວເພິ່ນບໍ່ຢູ່ເນາະ ເພິ່ນຢູ່
ເຮືອນ
ໃນເຮືອນ. ດຽວເຮົາຈະບຸກເຂົ້າໄປ ເພິ່ນຍັງບໍ່ໄດ້ຕື່ນບໍ່ ຫຼືແນວໃດ? ຕາຍ
ຕື່ນແລ້ວ ບໍ່ທັນລົງມາ.
ຕາຊັງເນາະ ເປັນສາວເປັນນາງວ່າຄືຕື່ນສາຍແທ້.
ຊື້ຫยังซอยบ่ บ่าวสายฝน?
ฮะ โอ้ย อะไรเนี่ย
ซื้อซอยนี่ ข้าวเม่า
ข้าวเม่า โอ้ ດຽວຊິຊື້ຊອຍເຂົ້າເມົາອັນໜຶ່ງເດີ້.
แต่แซ่บแท้
เอาตัวนี้บ่
เงินลงพอ
เอาตัวที่สอง ปิ้งไก่ตัวที่สองบ่
ซื้อเอาข้าวเม่าอันนึง
เออ สาม ได้แต่ส่ำนั้นแล้ว ขาย 120,000 เขาลดเหลือ 100,000
เอาเงินนั่นแหละก่อนลูก สามคน สับไหม
เอาเป็นโตเลย มันสบายเลย
เอาแต่ข้าวเม่าอันนึง
เมือมาจากบ้านเลย
เอาหมากม่วงนะ
มะม่วงมันยังอยู่ในรถ ยังมีอยู่ เพราะว่าซื้ออันนี้หลายละ
เดี๋ยวเราเอาแล้วสองไม้
จ่ายไม้ละแสน
มีอยู่ดอกเว้ย บ่ได้แพง
อันนี้ไม้เท่าใด
อันนี้ไม้ละ 20,000
20,000 อันนี้เอาอย่างละสอง
เอาอย่างละสองเนาะ โดย ปนกัน
พอเงินหนูสิพอบ่
พออยู่ดอก
เงิน
เอาอันนี้ก่อน เอาอันนี้ก่อน
อันนี้ 300,000 380,000 400,000 พอดี 420,000
มีใบน้อยบ่ละ เท่าไหร่หาถุงนี่ เออ เอาถุงนึง
400,000
เดี๋ยวเพิ่นลงมาแล้ว
อ้ายสิเอาหยังอ้ายฝน
เดี๋ยวเอาข้าวเม่านำลาวดิ ลาวใส่ถุงให้แล้ว เดี๋ยว
400,000
ได้แล้ว เดี๋ยวรอบหน้า มารอบหน้าก็ยังสิกลับเวียงอยู่ เดี๋ยวสิแวะซื้อ ก็ซื้อแล้วอยู่ในรถพู้นนะ
ไก่ซอยเนาะ ลูกสาวคำหล้า ซื้อหยังแน่ลูก บ่คำหล้า ซื้อหยังแน่ มาอุดหนุนหยังแม่ซอยแน่
เอ้ย ข้าวก่ำก็มีเด้อบ่
มีข้าวปุ้น
ข้าวก่ำก็แซ่บเด้อ
เอาไก่
ดาราซื้อเยอะมาก
ข้าวก่ำก็
เอาเงินบาทซื้อก็ได้คุณย่า ใบนี้ ใบนี้ ใบ 20 บาท ได้ใบ 20 ใบ 100
วันนี้เจ๊ขาวก็สิปะฮ้านไปเล่นน้ำเนาะมื้อนี้ เออ
สบายดี
เพิ่นก็ปะฮ้านไปเล่นน้ำ
สดกัน สายฝน ไปจักมื้อสายฝน
ไปสามมื้อจ้า สามสี่มื้อ ใช่พี่ธนวัฒน์จะไปมื้อเดียวสองมื้อ เพิ่นว่าถ้าอันเพิ่นแล้วเวียก
ในรถหั้นคนเต็มบ่
บ่ได้เต็ม
บ่ได้เต็มบ่
ว่างบักหลาย
ว่างหลายๆ ตกจิตตกใจอยู่
คือบ่เอา คือบ่ไปนำกัน
ไปนำกันบ่
แม่น ว่างบักหลายหนึ่ง
ว่างหลายบ่คุณย่า บ่คุณย่า
รถหั้นนะว่างหลาย รถหั้นนะ
ถ้ารถว่างหลายไปกับคุณย่าก็ได้ มันจะได้อบอุ่น เออ ไปนำกันก็ได้
ถิ่มแน่เงินหาจักมื้อหนึ่งหาไป
บ่ได้ลงมาห้างสามมื้อเลยได้
ออกบ้านนอกบ้านนาแน่
คือว่า คุณพ่อไปใส่
ไป
มื้อนั้นไปจนค่ำจนฮอด 4 โมงแลง 4 โมงเช้าพุ้นแหละมื้อนั้น
มันออกนอกเมืองไปได้
เอาคำหล้า
ป๊า เพิ่นคือเหมาหลายแท้
พอแล้ว พอแล้ว มันหลายโพด
อยู่ในรถก็จะเต็มแล้วย่า ป๊า ทางนี้ก็ได้
พอแล้ว มันหลาย
เห็ดปวกเนาะ
ทางนี้ก็เห็ดปวกนะ
เห็ดปวกที่ทางเฮา เฮาก็ซื้อหลายแสนแล้ว
สรุปไป
คันซื้ออีกนี่เป็นล้านเลยแล้วนี่เนาะย่า
เออ คันซื้ออยู่นี่ก็สิเป็นล้าน
จากเริ่มงานนี่จักมื้อ
บ่ฮอด คันมีเห็ดปวก เห็ดอันนั้น เห็ด
จากเริ่มไปแรก
ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลเห็ดปวกแล้วทุกคนพุ้นนะ
มันยังบ่มี บ่แม่นยามมัน มีแต่เห็ดปวก ยามเห็ดปวก ข่อยมักเห็ดละโงก
ว่าเห็นในคอนเสิร์ต เห็นในเปิดนั่นแหละ
แล้วนี่ก็สิไปแกงแล้ว
มันก็มาแต่นั่นเห็ดปวก
อันนี้ซื้อมากินเลย ซื้อมาขายนี่
ซื้อมากิน
ซื้อมากิน
ป๊าด เลิศเนาะ
มันเสียเวลาตอนล้างอันนี้แหละ
แม่น ต้องตอก ต้องแซ่ ต้องหยัง มันเห็ดปวกน้อย
เออ แม่น ไป แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ขึ้นรถ
100 หนึ่ง เงินเลย
จะ
อาจจะถือ
ไปรถตู้ด้วยกัน
มันบ่เต็มกับไป
หาเป็นตัวจริงหรอ
แม่น ไปด้วยกันมีสองคน
โอเค โอเค
อันนั้นคืออะไร
ป้า ไก่
ไก่เว้ย
โลเท่าไหร่ ขายเป็นโลหรือขายเป็นโต
ไก่บินได้ ขายเป็นโต
โตเท่าไหร่ เออ
อันนี้อะไร โต 80 นี่ ไก่ซาว โอ้ย มา ไก่ 20 ปลายโตนี่ เอานะ ซื้อซอยนะกว่าไก่นี่
ไปแหละ เอาไปนี่จ้า ไปนำก็ได้ เอาอันนั้น
ไปนำกัน
ก็มีแต่เงินอันนั้นได้
เพราะว่าคันมันยังบ่
ก็มีแต่เงินโอนได้
ไปโดนประมาณ 3-4-5
โอนเอา แต่ว่าเงินบาทก็มีอยู่
ไปแล้วไปขึ้นรถด้วยกันไป
โอเค โอเค
สรุปว่าสิขึ้นนำเจ้าเด้อ
ไปนำเฮา
แล้วหล่อจริงครับ
ขอบใจไอ้คนที่ให้เบิก
แล้วจะคิดบัญชีทีหลังเหรอ
เปลี่ยนใจได้บ่ เปลี่ยนใจได้บ่
โอเค
เปลี่ยนใจได้บ่ ขอเปลี่ยนใจได้บ่ ขอเปลี่ยนใจเลือกผู้นี้ได้บ่
เออ เอาคนนี้ล่ะ
เอาผู้นี้นะ สายฝนว่ายังไง สายฝนสนับสนุนอยู่บ่
สนับสนุน
เออ สนับสนุนเนาะ
ถ้าเอาพ่อทูนให้ดีแล้ว
โอ้ย ถ้าไปหาอยู่ขอนแก่น เอาวันที่ 12
โอ้ โอ้ย อยากได้คนมีอายุหน่อยหนึ่งแบบสิ
พ่อต้องเคลียร์กันก่อนสองคนนี่ จะมีปัญหากันแถม
พ่อก็ไปกับแม่ขาว ให้คือโจ๊กก็ได้เคลียร์กันสองคน
เหมายังแน่ป้า เพิ่นเหมาเป็นไก่
ไก่สามตัว แล้วก็กึ๋นสอง
กึ๋นสอง
กึ๋นเป็นสี่ อย่างละสอง ใช่ไหม
นะปะ
ครับ จะได้เดินทาง
ไป เดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่บ้านคำหล้าเลยทุกคน
คำหล้าเนาะ
เซอรี่เป็นยังไงคะ เออ เซอรี่แล้วบัดนี้คำมุก ไป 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 ไปไป
มาเด้อ มานั่ง มานั่งนำกัน บ่ม่วนเด้ เอามานั่งนำกัน เดี๋ยวมันหาเกินแล้วเสียใจ หลายใจ เสียใจแม่
ไปนั่งรถด้วยกัน มันถึงจะม่วนเลย
ไป บัดนี้คือสิฮอดอีหลีแล้วบัดนี้เนาะ บัดนี้จะถึงอีหลีแล้วนะ
เอาคำมุกไปนั่งข้างในได้ก็ได้ ยังไง
อ่ะ ปิดคลิป ปิดคลิป ปิดคลิปแน่
โอ้ ฝากติดตามนำแด่เด้อ
โอ้ย ฝากติดตามหยัง เขาบอกให้ปิดคลิปว่าไปเจอกันอยู่บ้านจ้ะนะ
ไปพ้อกันอยู่บ้านเด้อค่ะ
โอเค
ตอนนี้
หิ้วของนะ
เรากำลังจะขึ้นรถนะคะ ซื้อไก่เบิดหลายแสนแล้วพี่น้อง ขนมข้าวต้ม
อ่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่บ้านคำหล้าเลยทุกคน